เป็นเคสไตนะคะ ไตที่เกิดอาการบวม
ไป อืม
ถ้าเราเห็นและเราทราบเรื่องราวของผู้ป่วยแล้วอะต้องบอกว่าเป็นระยะพีคสุดแล้วอะค่ะ
อืมท้ายๆแล้ว
ความว่า ใช่ก็คือสุดท้ายของสุดท้าย เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นค่าเลือด ไม่ว่าจะเป็นอาการที่ออกเปิดเผยออกมาทางร่างกายอะคือมาหมดทุกอย่าง ซึ่งคุณหมอแน่นอนคุณหมอสั่งฟอกไตแล้ว
อืม ค่ะ
แต่ว่าด้วยความที่ผู้ป่วยไม่ยอม คือจริงๆเคสนี้ผู้ป่วยเป็นชาวต่างชาติ
อืม
เป็นผู้ชายอายุ ห้าสิบเจ็ด เป็นไตที่เกิดจากเกาต์
อืม
เราจะเห็นได้ว่าพี่เจี๊ยบส่งรูปไปให้แล้วนะคะ
อืม
เราจะเห็นได้ว่าอาการบวมของเขาเนี่ยบวมทั้งขาแล้วโดยเฉพาะตรงตะตุ่มอะค่ะ
ค่ะ อืม
แบบก้อนเนื้อน่ากลัวมาก คือก้อนเนื้อตรงเนี้ย คือเหมือนก้อนเนื้อ เหมือนก้อนเนื้อร้ายเลยอะต้องบอกว่าเป็นเคสซึ่งยากมาก เพราะว่าหนึ่งคือผู้ชายเป็นคนจีน แล้วก็มีภรรยาเป็นคนไทย ซึ่งเงินในการที่จะซื้อเจลให้สามีกินเนี่ย ก็เป็นเงินที่เขาทำงานได้เดือนหนึ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ด้วยความที่เขาก็เลยอยากที่จะให้สามีเขาอะดีวันดีคืน เพราะว่าเขาลำบากในการที่เขาจะต้องดูแลสามี ถ้าสามียังป่วยแบบนี้เขาจะลำบากมาก และยิ่งถ้าเกิดว่าเขาสามีเขาต้องฟอกไต
อืม
เขาจะยิ่งลำบากหนักเลย เขาก็มาเจอพี่เจี๊ยบ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นเคสยากของพี่เจี๊ยบนะ เพราะว่าไตระยะสุดท้ายของสุดท้ายเนี่ย คือเห็นอย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ถูกฟอกไต แต่ว่าประเด็นก็คือการที่ผู้ป่วยไม่ฟอกไตเนี่ย ผู้ป่วยต้องมีแรงศรัทธาในการที่มั่นใจในเรื่องที่เรากำลังนำเสนอ นั่นคือสิ่งที่เขาจะต้องมั่นใจอย่างมาก เพราะถ้าเขาไม่มั่นใจเนี่ย เป็นไปไม่ได้ที่เราจะเดินไปถึงไปสู่จุดหมายปลายทางถึงวัน เพราะระยะเวลาของการที่เราจะทำให้เขานั้นน่ะ ดีขึ้นน่ะ มันต้องใช้เวลาอย่างน้อย สามเดือนนะคะ
อืม
คุณจอย
อืมอืม
ทีนี้แล้วเราจะเป็นยังไงในการที่เราจะคีปเขาให้อยู่อ่ะ มันเป็นเรื่องยากมากนะ ประเด็นก็คือผู้ป่วยดื้ออีกอย่างเงี้ยค่ะ ดื้อในการควบคุมอาหารอีกก็เป็นไปได้ยากมาก
แล้วพี่เจี๊ยบแนะนำยังไงบ้างคะ
สุดท้าย พี่เจี๊ยบก็แนะนำเรื่องอาหารก่อนว่าเอ่ออาหารตามหลักทางด้านโภชนาการผู้ป่วยโรคไตเลยค่ะ
อ่าแนะนำการคุมอาหาร
อ่าผัก กินได้กินไม่ได้ เอ่อผลไม้กินได้กินไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ส่งผลเลือดมาให้ดู อ่า เป็นยังไงเราก็แนะนำไป ซึ่งค่ายูริกของเขาอ่ะ ค่าเกาของเขาตอนที่เขาส่งผลเลือดมาให้เป็นผลเลือดของวันที่สิบสาม สิบห้าเดือนสาม
ค่ะ
นะคะ ค่าไตเนี่ยค่ะ ค่า ซี อาร์ อยู่ที่ สิบจุดห้าแปด
โอ้ ถือว่าสูงมากโดยปกติจะคุมไม่เกิน
สูงมากแล้วก็ค่าเกา
หนึ่งจุดสอง นะคะอืม
ใช่ค่าเกาสิบเอ็ดจุดสี่
ก็ถือว่าสูง
คือถึงได้บอกว่าเป็นเคสซึ่งยากว่าจะจะทำยังไงที่จะคีปเขาให้เขาได้ทานเจลได้อย่างต่อเนื่องและผลลัพธ์มันต้องเกิดให้เขารู้สึกประทับใจเพื่อที่จะทานได้เพืราะว่าเขาไม่ได้มีเงินเยอะปรากฏว่าแน่นอนในระยะช่วงสัปดาห์แรกที่เขาสั่งซื้อเนี่ยเขาสั่งเป็นชุดทดลองไปสิบห้าวันก็คือ
ไม่เกิน อ ม ค่ะ
UMI UMI ไปหนึ่งกล่องแล้วก็ฮาร์ดไปสิบห้าซอง
ก็คือเป็นการทานชุดฟื้นฟู UMI สอง
ใช่
ฮาร์ทหนึ่ง
ใช่
เป็นเวลา สิบห้า วันเพื่อทดลอง
สิบห้าวันทดลอง
อ่าทดลอง
ปรากฏว่าสิบห้าวันก็เป็นไปอย่างคาดที่เราเข้าใจมันก็ดีขึ้นไม่ได้จริงๆเพราะว่าด้วยความที่ผู้ป่วยไม่คุมอาหารกินตามใจปากแต่เราอะด้วยความที่ภรรยาเขาอะเหนียวแน่นมากกับเราแล้วก็ฟังข้อมูลจากเราเขาก็เลยอ่ะลองอีกสักตั้งหนึ่ง พอลองไปอีกสักตั้งหนึ่งซื้อชุดอีกครึ่งเดือนไปไอ้ตัวสิบห้าวันหลังนี่แหละที่มันเกิดผล ขายุบตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าอย่างที่เราบอกอะถ้าไม่เอารูปมาเปรียบเทียบโอกาส
อืม เปรียบเทียบจะไม่ค่อยเห็น
จะ ไม่ค่อยเห็นเผอิญว่าเราก็รู้หลักอยู่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเรามีรูปเปรียบเทียบแทรกนะคะ เดี๋ยวเรามีรูปเปรียบเทียบแทรกค่ะ
ใช่ เราก็เอารูปมาเปรียบเทียบแทรกปรากฏว่าก็
เห็น
เขาก็เห็นด้วยอ่ะพอเขาเห็นด้วยก็เลยมั่นใจมากขึ้นเขาบอกเอาโอเคอย่างนั้นเขาจะยอมอดทนในการที่จะให้สามีเขาทาน
อืม ทาน
ก็เลยสั่งชุดหนึ่งเดือนไป
อืม
อ่าหนึ่งเดือนในในเดือนที่สองใช่ไหมคะ
ค่ะ รวมแล้วเป็นสองเดือนแล้ว
ก็ทานไป ใช่ปรากฏว่าขาบวมยุบ ก้อนตรงตะตุ่มยุบยุบจนแบบดีมากอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยุบพอยุบลงมาปุ๊บเนี่ยค่าไตก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นพอมาชุดที่สามทีนี้ก็เพอร์เฟกต์ยุบจนขาที่บวมเท้าที่บวมที่แบบไม่เห็นเส้นเลือดอันนี้ยุบจนเห็นเส้นเลือดโปนปูดออกมาเลย
อ๋อ อ๋อ
แล้วประเทศก็คือประทับใจเพราะว่าแม่สามีก็เห็นแล้วก็ดีใจด้วยว่าผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วเขาก็เลยบอกว่าเขาจะทานจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้น
อืม
มาจนเป็นปกติ
ก็คือค่าครีเอตินีนสูง สิบ นะคะแล้วก็
ใช่ ค่ะ
เอ่อ เป็นเกาต์ด้วยนะคะตรงนี้ทานต่อเนื่อง
ใช่
สาม เดือน จริงๆเห็นผลการยุบเนี่ยตั้งแต่เดือนแรก
ใช่ ตั้งแต่เดือนแรกก็มีรูปเปรียบเทียบมาโดยตลอดจนรูปสุดท้ายล่าสุดอ่ะก็ก็เห็นชัดเจนมาก
เห็นชัดเจนมากค่ะ โอ้โห เคสนี้ก็น่าประทับใจมากเลยนะคะ สำหรับโรคไตระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะต้องเดินเข้าสู่กระบวนการฟอกแล้ว แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากจะสู้เนาะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง แล้วก็คุมอาหารร่วมด้วย
เรื่องความศรัทธาคุณจอยเป็นเรื่องสำคัญมากเราศรัทธาในตัวเราแล้วเรามั่นใจ เราในฐานะที่เราเป็นผู้แนะนำ เราฉายแววความศรัทธาในตัวผลิตภัณฑ์ของเราให้เขาเห็น มันก็จะมีพลังในการพูด การมีพลังในการพูดให้ผู้ป่วยอ่ะที่เขากำลังเป็นทุกข์อ่ะได้เกิดความมั่นใจอ่ะ
อ๋อ
มันจุดไฟแตกและเป็นสิ่งสำคัญมากที่เขาจะตัดสินใจเดินตามเราไปได้ และถ้าเขาเดินตามเราไปได้อย่างที่บอกไตอ่ะเดินตามสามเดือนเนี่ยชัดเจนแน่นอนชีวิตเปลี่ยน
อ๋อ อ่า มีการเปลี่ยนแปลงจากเดิมแน่นอน ขอบคุณคุณเจี๊ยบมากๆเลยค่ะสำหรับเคสนี้นะคะ
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.